ผมสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกๆท่านเนาะครับ กะเพิ่งออกจากป่ามาเนาะครับ นี่ครับ ไปเก็บเห็ดเนาะครับ พอดีมันบ่ได้ถ่ายคลิปตอนเก็บเนาะครับ เพราะว่าคนหลายแฮงเนาะครับ กะได้ออกมานะครับ ถ้ามัวถ่ายคลิปนี่มันสิมีคนมาเก็บซอยแน่นอนนะครับ ก็มีเห็ดนี่ครับ มีเห็ด อันนี้เห็ดเผิ้งเขาอีกำนะครับ เห็ดเขากำนะครับ แถวบ้านเอิ้นแบบนี้นะครับ ก็มีเห็ดหลังแหล่เนาะครับ มีเห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งสาดนะครับ ดอกนี้เป็นเห็ดผึ้งสาดนะครับ เห็ดละโงกก็มีแน่อยู่ครับผม สองคนเนาะครับ ก็มี อันนี้เห็ดเผิ้งดังแฮเนาะครับ นี่เห็ดเผิ้งดังแฮเนาะครับ อันนี้แซ่บเนาะครับ เห็นหน้าตาจังซี่แซ่บเด้ครับ นี่ครับ เห็ดผึ้งแดงนี่ครับ พระเอกในงานนี้นะครับ แพงนำนะครับ นี่แซ่บแพงนะครับ อันนี้เห็ดเผิ้งเหลืองครับ เดี๋ยวสิเอามาใส่กระตานะครับ ตอนนี้กำลังตัดตีนอยู่เนาะครับ นี่ครับผม ครับ ดอกใหญ่ๆ อวบๆ ครับ เห็ดผึ้งแดงครับผม นี่ครับ บางหม่องบ่มีเนาะครับ เห็ดแบบนี้นะครับ อันนี้ผมขายโลละ 500 นะครับ เฉพาะในพื้นที่นะครับ ผมบ่ได้ส่งเด้อครับ เห็ดเขากำนะครับ เห็ดเขากำแบบนี้นะครับ โลละ 300 เนาะครับ นี่ครับ โลละ 300 นะครับ ส่วนเห็ดเผิ้งสาดนะครับ มันก็บ่ได้ ได้บ่หลายเนาะครับ อันนี้สิไว้แกงกินเองเนาะครับ นี่ครับ เห็ดเขากำเนาะครับ คนหลายแฮงเนาะครับ บ่แม่นป่าสิแตกเนาะครับ หลายแฮงครับ ถ่ายคลิปบ่ได้เลยนะครับ ก็เลยต้องมาถ่ายแบบนี้นะครับ เก็บมาแล้ว เก็บออกจากป่ามาแล้ว มาถ่ายให้เบิ่งนะครับ ว่าได้ประมาณนี้เนาะครับ เห็ด มีเห็ดปวกนะครับ นี่เห็ดปวก เห็ดปวกตาบเนาะครับ นี่ครับ เห็ดปวกตาบใหญ่เนาะครับ เห็ดปวกใหญ่ได้กว่านี้นะครับ ส่ำจานข้าวเลยนะครับ ส่ำถ้วยข้าวเลยนะครับ ถ้ามันใหญ่สุดๆ นะครับ ถ้ามันใหญ่แฮงนะครับ ถ้ามันเต็มที่เนาะครับ นี่ครับ เห็ดปวกตาบเนาะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ